จากกระแสดราม่าร้อนแรงหลังนักร้องชื่อดังโจอี้ภูวศิษฐ์ได้ขึ้นแสดงที่ร้านแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี และถูกลูกค้าปาเงินใส่หน้าจนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก่อนหน้านี้ ส่งผลให้มีไวรัลงานคอนเสิร์ตมากมายกับการให้ทิปศิลปินคนโปรดค่ะ ล่าสุดวันที่ 30 มกราคม 2566 มีบัญชีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอที่ฝรั่งรายหนึ่ง ชมคอนเสิร์ตตัวพ่อแห่งวงการร็อกเสกโลโซ หรือเสกสรรสุขพิมาย แบบยืนชิดขอบเวทีก่อนที่จะยื่นทิปให้ งานนี้ทำเอาพี่เสกส่งยิ้มหวานก่อนจะก้มลงไปหยิบพร้อมยกมือไหว้ขอบคุณ โดยแคปชั่นระบุว่าหวานเจี๊ยบพี่เสก โดยภายในคลิปจะเห็นว่าหนุ่มคนดังกล่าวพยายามยืนเขย่ง พร้อมเอื้อมมือสุดแขนส่งทิปให้ศิลปินคนโปรดเป็นปึกแบงค์เทาไม่ทราบจำนวนแน่ชัด งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์มากมายอาทิเช่น ของจริง คุณเสกไหว้สุภาพและน่ารักมาก คนให้ก็เรียบร้อย คนรับก็เรียบร้อย เหมือนจะได้100,000เลย ปึกหนามาก น่ารักทั้งคนรับคนให้ แบบนี้สิ แบงค์ใหญ่ให้แบบสุภาพเรียบร้อย